สบายดีพี่น้อง โอ้ยเป็นมือนี้แดดออกพี่น้องเอ้ยไปก็เลยเอาเขาออกมาตากเนาะ เปียกเบิดทั้งกองพี่น้องเอ้ยบางทีนี่ ออกนอนะ อืม เปียกจนเบิด เปียกเบิด ไปสะออกมาบน โอ้มีตัวหลายๆพ่อดีพี่น้องเลย เปียกเบิดเลยจะดอกนอออกยังเบิดเลยที่ผู้ สิแมนเบิดเลยแมนเบิดในซุปนี่ เพราะว่ามันซุ่มในหนึ่งนะพี่น้องไว้ก็กองเลยเพราะว่าส่วนฝนตก ออกนอจนเบิด จะรอยกับ พายุเข้าอีนี่ หน้าก็ตายแล้วบางทียัง ตัดดีๆกับสองวันสามวันเพราะนั้นนี่แล้ว ก็พอดีถือกับพ้นเลยก็บ่ได้พ้นอีกก็บ้าไปอีกสองสามหมื่นผมพี่น้องเลย โอ้ย พายุ เด้มันออกหน่อบ่ได้ เลยออกมาตากอยู่นี่ ดีกว่าสิบ่ออกปะดีกว่าสิให้มันอยู่ในกล่องเพราะว่ามัน ลายมือลายมันอันนี้ ให้สิออกนอกเบิด มึงดีมีแต่เขาขาวๆพี่น้องเป็นเกาะเป็นเกาะอยู่ เสียดายมันนะเฮ้ย ถาเบิดละ มีแต่สามอัน อยู่หันกับเบื้องหนึ่งกองหนึ่งเนาะสะออกเบิดละ ตีออกนอกเบิดละ เขาไปนี่เฮียได้ดีวะ แต่มัน สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ วันนี้ก็เป็นมื้อที่อากาศดีพี่น้องเลยวันนี้ บ่เอกดีใจดีพี่น้องเลยที่เห็นแดดออกเนาะ วันนี้ก็มี คนมาซอยเนาะมีบ่าวดอนแล้วก็ น้องอามแล้วก็น้องแค้นตัดอยู่พุ่นพี่น้อง รวมทั้งบ่าวเอก็ผู้ดีเป็นสี่คนเนาะ ท่านว่า เอาคักๆนี่ก็คือว่ามือแรกมือนี้ก็ได้แล้วพี่น้องเลย เพราะว่ามันก็ยั่งแต่ตอนนี้ ทางนี้ก็ สองให้ ใหญ่ไปไรเนาะ สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองให้พี่น้องทำมีแต่ให้หน่อยๆสองจักเนาะไอ้รอดเอาจักมาเพาะ คือสี่คนมีบ่าวเอน้องอามน้องแค้นไอรอนเนาะสี่คน นี่ก็ประมาณสิบโมงปลายแล้วพี่น้องเลยมาจะง่อยสิได้ขึ้นเนาะ กับมุกผมมุกขอบใจเนาะที่มาซอยบ่าวเอเพราะว่า บ่าวเอก็อยากให้มันแล้วมันทันอ่าพายุพี่น้องเลยเพราะว่าพายุสิเข้ามาเนาะพายุนี่สิตกประมาณสองสามวันพุ่นแหละ ก็เลยพาเฮ็ดก็เลยส่วน หาแห้งเนาะ ได้ว่าสิเข้ามาเอาของกินเนาะอีแม่เราเฮ็ดใบถาอยู่บ้านพี่น้องเลย จังไรได้จังไดกินมาสู่กันกิน โอ้คือว่าใบเติบแล้วพี่น้องเลย ตัวที่ท่านคนหันกันยังหัน ยังอยู่เนาะเพราะว่ามื้อแรกสิให้ น้องคนเนาะว่าขนองออกมาก็สิน้องคนแต่ก็อยู่กองหันกันยังพี่น้องตัวที่เบาเอซ่าออกมาหันเพราะว่าเขามันออกนอเนาะ อ่าเขาตัวที่มันมัดแบบนี้พี่น้อง มันถือคนแล้วก็แหงบ่เบิดนะแหงแบบพอมังๆหน่อยหนึ่งเบาเอก็ไปกองเลยแล้วก็ มันก็เปียกบัดนี้ออกนอแบบโอ้ พ่นออกมาจนเบิดพี่น้องเลยมันแตกนอแตกแนงออกบ่ได้ ตัวสิได้พ่นนี่ก็ย่านบิด พ้นหัวจักถ้ามาแล้วมันมืออื่นนี่ก็คือว่าสิพ่นเลยพี่น้องเพราะว่า ย่านพายุ คันขาพายุแล้วนี่ก็คือว่ามันสิออกนอแล้วมันเปียกลายล่ะ ข้างกับน้องแค้นตัด นี่น้องอ้ามเพิ่นมาซอยเนาะ กำลังมัด คักคักคัก สบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้ บ่าวดอของบ้านต่างๆมาซอยเนาะ มัดเป็นอยู่ตะบา
เห็นโอ้ย
เออ
มัดเข่าอยู่
มัดอยู่บ่
หน้าอยู่
เออ นี่แหละพี่น้องยังตัวนี้แหละเนาะที่บริษัทมัดบ้านนี่ตัวที่แห้งๆนี่แหละแล้วก็สิป้า เพราะว่าเขาตัดใบก็ สองไห้ทั้งนั้น แล้วก็ นี้ให้ใหญ่ให้นี้แล้วก็ให้ตัวนั้นเนาะ แล้วก็ทุบดีเบิดตัวที่บอเอตัดใบได้หลายนะ มันกรอบแล้วพี่น้องเลย ถือน้อยเดียวกับเขาหล่นเบิด สุดน้อยเดียวก็หล่นเพราะเขาข้าวมันหล่นไว้คือยังนี่แน่ดุดอ่ะ กรอบเลยนะ ตัวที่ถ้าได้ตัดนะครับใบมันก็เริ่มตายงามมันตายเบิดอ่ะ ฝนตกลมพัดนี่ก็ถือว่าลมเบิดได้เกี่ยวเอาตัดบ่ได้ ไปพี่น้องในใบเอคอโตมัดเข่ากันเนาะ แต่ที่เขาเมื่อเอาของกิน หลังจากเขาขึ้นแต่ตัดเข่าพี่น้องเลย จักผมัดตายซ้ำ
โอ้
มันมึน
เนาะ
มึนตุ้ยตุ้ยบางที นะ
มา
เดือนเดียวคัดซองจักนี่แหละวัดพี่น้องเลยมาแดง ยังน้อยเดียวเนาะเนาะ ไปกับเขาเมื่อเอาเขามากิน
เอามาสบายดีพี่น้องเนาะ
มีมุกหน่อไม้แล้วก็ปิ้งเป็ด แจว สันนี่ละของกิน
ดีพี่น้อง ผักอีนี้อาหารบ่เอง
กินเขาอยู่ให้ได้ที่เรา หน้าเบาเอนี่
ผักเนาะ
บรรยากาศก็ดี
จะได้แต่ไกลโพด
<laughs> รถบ่ฮอดแบกของมานี่ตายบางอย่างนี่
เนี่ยไปถูกบอกแล้ว
เออมากอะไร คักอยู่ปิ้งเป็ดนี่
อืม
นี่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็พักผ่อนจังสิลง ต่อเนาะพี่น้องผมสิเบิ่งจักก่อนนี่แหละ จักมันเป็นอีหยังคันสองจักนี่ก็ถือว่ามื้อแรกนี่ก็แล้วดอกมันไว้คือหยังนี่สองอันให้บ่ง่ายคือยังวาบวาบ
อืม
ม่วนพร้อมตัดทำการสองคน
ตัดเปลือกก็จะมาแนมดังอยู่
อืม ไปพี่น้องนี่ไปเอคอโตกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ โอ้แล้วแล้วได้นะพี่น้องเอ้ย ท่านก็มัดแล้วล่ะเดี๋ยวว่าเอกคน น้อยกองเลยเนาะ โอ้ยังล้าอยู่แถวนะ เดี๋ยวเราเอาตามคณะเนาะพี่น้องคนไว้ขึ้นคณะไว้เพราะว่าอยู่กลางคณะยันมีน้ำยันบ่ไฟ แล้วก็ยันฝนตกก็ได้ค้นขึ้นคณะกองไว้รวมๆกันเนาะเวลาเอามันจะง่ายแบบนี้พี่น้องเอ้ย พูดมาแจฟู มีน้ำบ่ได้ให้เลย โอ้สูงแต่เลย โอ้มีน้ำพอ หลอดอยู่บ่เนี่ย เอาเองมาค้นผู้เดียวเนาะแล้วก็ ให้น้องคนไปเดียนอยู่เทิง หมอรอนมัดแต่ก็น้องแค่น้องน้องแค่หันตัดน้องฟอหันเออน้องอามหันมัดคือกัน พอดีหาคนพี่น้องเลย เมาอ่างบ่ได้มาสับมานี่ อ่ะพี่น้องเลยบางยานี่เบาเอกคนนี่เนาะตัวที่ กองไว้ข้างหน้า ยายายายไว้ก็ได้คนก่อนเนาะให้น้องคนเป็นคนเดียน ปูนกองเขากองบางไงเลยก็ที่ว่าตัวมือว่านนี่แล้วเวิร์ดพี่น้องเลยย่างตัวตัวนี้เนาะตัวมือเศร้านี่ตัดนี่ ให้หนึ่งสองสามสี่ ยังสี่ให้พี่น้อง แล้วก็ให้ที่หานี่ก็ สิได้เอาละ วันนี้ย่างเขานี่ก็ประมาณเนอะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบไห้ยังหน้าสิบไห้พี่น้องแต่มันไห้บ่ใหญ่เนาะไห้น้อยๆน้อยๆไป ก็ถือว่าโอเคเนาะมื้ออื่นนี่เขาก็สิมัด มัดมามาตัวที่เขาตัดมื้อนี้แหละเนาะมัดแต่ค่อยเฮ็ดไปมื้อหน้าให้เพราะว่าพายุนี่สิมาอีกแล้ว ก็เลยค่อยเฮ็ดไปก่อนเนาะดีกว่าสิคันตัดมันเบิดนี่ก็ เปียกพี่น้องเอ้ยตัดไว้นั่นนี่แหละ คันว่าตัดแต่กับบ่บ่พาวมัดนี่ฝนตกใส่ว่ามันก็แห้งอยู่กว่าเป็นพรเป็นพรแนวนี้ คันฝนตกมาใส่แนวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวที่ในกองมาเอหัน กองใบฮะ ออกหน่อเบิด จนอันนี้ จนออกมาตากใหม่ ปลามันเป็นแถวเป็นแถวยังดีกว่าตัดแต่กับบ่พาวมัดนะคันฝนตก นั่นสิแห้งกว่าตัวเทิงนี่แห้งคักอดีตตัวเทิงนี่จนกรอบ คือเรื่องเดียวกันยังคูอาอาบางทีขาวๆมันก็พลอยอยู่แล้ว มาถือกลับมันตายมันอะไรแน่ แห้งพลอยคัก วันนี้ได้ <coughs> ไอ้น้องมาซอยเนาะ น้องแค้นน้องอามแล้วก็ไอรอน หมกมุกขอบใจวัตถุกูทุกคน ท่านแบบผู้เดียวนี่กับบ่ฮอดพี่หรอก กันอยู่หุ่นเนี้ย แอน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 ผู้เดียวอยู่ผู้ นี่ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ นี่แหละได้เอาให้นี่ก็ให้เพิ่นเมื่อแล้วนี่ สามสี่แถวนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะ ให้บ่เอสิขอตกเก็บเก็บด่ากองไว้ใส่กันพี่น้องเอ้ย เพื่อนสาวทุกคนง่าย อ่ะ ถือว่ามื้อนี้ก็ เสร็จภารกิจไปมื้อนึงพี่น้องเอ้ยหลายๆเติบเนาะ ก็ขอมุกขอบใจไอ้เนาะเบิดสุขุสุขคนเนาะที่มาช่วย เออ มีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เอาแถวนี้ใบเบิดอ่ะ แต่ก็ย่างตัวนี้เนาะง่ายๆนี่ก็ให้นี่เนาะที่ อ่ามัดแล้ววัฒนคนนะพี่น้องเอาไว้ข้างหน้าเพราะว่ามื้ออื่นเช้ามากเขาสิมัดแต่เช้า แล้วก็คนเลยเนาะ ซุปนะ แต่ก็ย่าง ทางนั้นที่เราตัดเนาะพี่น้อง อาหารเจหนึ่งไอ้เจหนึ่ง จะปลาประมาณว่า มื้ออื่นนี่ก็ ถ้าว่าพายุมาเนาะประมาณบ่ายโมงสองโมงเนี่ยพี่น้องเลยก็คือว่าสิบ่แล้ว ก็ถ้าบิดพ้น บิดพายุเนาะ บิดพายุวันที่แปดที่เก้าบ่ที่แปดมันเบิด ก็จะได้จังสิได้พ้นพี่น้อง ถ้าถ้าก็แล้วบ่ทันเนาะคันมื้อนี้สองจักนี่ก็หลายๆเติบพี่น้องเอ้ยเกือบแล้วพุ่นแหละคันมาเบิ่งว่าช่วงตัวจักบ่เอมันตาย โอ้กองมันง่ายมีแต่เพื่องพี่น้องเอ้ยบ่อยากเข้าน้ำ ตัวที่มันเปียกไปเอาลงมาเบิดออกนอกออกแนง ทางไอรอนน้ำเมื่อแล้ว ไอรอนแล้วก็น้องแค่น้องอามเมื่อละ เอารถเมียนบันเก็บเครื่องเก็บของเมื่อ ทำละ ยังได้อยู่ซื้อมาใส่เว้นสี่สิบพัน เสื่องกระแจไว้เพราะว่าคันว่าเสื่องมันก็สิ จ่ายเข้ามาเอา โจรแห้งหลายสวง ไปพี่น้องคลิปนี้บ่าวเอก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องเลย แจก็ขอมุกขอบใจไว้ทุกคนทุกคนเนาะที่มาช่วยบ่าวเอ พอกัน อี พี หน้าหรือว่ามื้ออื่นเช้าเพราะว่าไอ้รอนเนาะก็บ่ได้มาเนาะมื้ออื่นเราสิไปพ่นเขามีสามงานพี่น้องบ่าวเอบ่ได้ไปเนาะบ่าวเอค่ามัดเขาค้นเขาเนาะกับป้าเพิ่นไปกับไอ้คำซีเพิ่นมาไอ้คำซีสิออกมาเออก็ไปก่อน เสริมสร้างบ่าวเอเดวเขาเดวน้ำก็สิได้ไปน้ำพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องใจก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาบ่าวเอเนาะ เพื่อเป็นการสนับสนุนหรือว่าใครอยาก support อีกทางก็กด Super Thanks มาก็ได้พี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาหั่นแหละ ไปพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย